เฮ้ย ร้อนก็ร้อน หลงมันยังมาไม่ถึงเหรอเนี่ย เสียเวลาฉันจริงๆเลย
เอานะแก เมื่อกี้ฉันโทรหามันแล้ว อีกแป๊บนึงก็คงถึงแล้วแหละ
อืม ก็ดี อากาศยิ่งร้อนๆอยู่
ขอโทษทีนะพวกแกที่ทำให้รอนานพอดีว่ารถมันติดมากเลยอะ
ไม่นานเลย
ไม่นานบ้าเลยละออน เป็นชั่วโมงเนี่ยนะเรียกว่าไม่นาน แล้วนี่ แกแต่งตัวอะไรมาเนี่ย โอ้โห ทำมอสั่งคอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตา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 ยละ เนี่ยบอกนะว่าแกยังจนอยู่เหมือนเดิมอ่ะ นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อน
อัน ทำไมแกไปพูดแบบนั้นล่ะ
ทำไม ถ้าทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ก็ดูมันแต่งตัวเขาสิ จนยังไง ก็จนอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ถ้าฉันรู้ว่ามันจนขนาดนี้นะ ฉันไม่รับมาเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกหรอก
ทำไมล่ะอัน
ก็ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาเห็นว่านักแสดงดังๆอย่างฉันเนี่ย ต้องมานั่งร่วมโต๊ะกับคนจนอย่างแก ฉันเกรงว่ามันจะไม่ดี
เพราะว่าแกมีชื่อเสียงแล้วก็รวย ถึงได้พูดแบบนี้กับฉันเหรอ
ค่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว ดูง่ายๆเลยนะ ฉันรวยกว่าแกแน่นอน นี่กระเป๋าแบรนด์เนม ชุดที่ฉันใส่ สร้อยแหวนเงินทอง แกไม่เห็นเหรอ ไม่เหมือนแกหรอก แต่งตัวอะไรมาก็ไม่รู้ แล้ว ไอ้เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยไปซื้อตามตลาดนัดมือสองตัวละ 40-50 บาทหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว อัน มีคนโทรมา แกไม่รับเหรอ
ไม่อ่ะ ฉันขี้เกียจรับเบอร์แปลก อ่ะลงและอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้พวก นาฬิกา สร้อยแหวนเงินทองที่ฉันใส่มาวันนี้เนี่ย รวมๆแล้วหลายล้านเลยนะหลง แต่ฉันคิดว่า แกคงไม่มีบุญได้ใส่มันหรอก ก็เพราะว่าแกเนี่ยมันจนเบอร์นี้นี่เนาะ อย่างฉันเนี่ยถ้าไม่เรียกว่ารวยแล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> แต่แกนี่ จนยังไง ก็จนอยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> ฉันรักสงสารแกจริงๆเลยหลง
ระวังคำพูดของแกด้วยนะอัน ฉันก็เป็นเพื่อนของแกเหมือนกันนะ
นั่นสิอัน พวกเราอ่ะเป็นเพื่อนกันนะ
ทำไม ก็ฉันรวย ฉันจะพูดยังไงกับใครก็ได้ ฉันจะพูดผิดให้กลายเป็นถูกยังได้เลย เสียเวลาฉันจริงๆเลยที่ต้องมานั่งร่วมตัวกับคนจนๆอย่างแกในอีหลง ขอตัวอย่ะ
อย่าไปใส่ใจมันเลยนะแก นิสัยมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกออน เพียงแต่ว่า ผ่านมานานขนาดนี้แล้ว ทำไมนิสัยของอันยังเหมือนเดิม
ใครเนี่ย โทรมาอีกได้ โทรมาอีกละ ปิดเครื่องแม่ง เจเม
ฉันต้องดีใจใช่ไหมที่แกเนี่ยยังจำฉันได้ เงินที่กู้ไปเมื่อไหร่จะคืนโทรไปก็ไม่รับสาย
คือ เจคะ ขอเวลาอีกสัก2 อาทิตย์ได้ไหมคะ
ไม่ได้ นี่มันก็ตั้งหลายเดือนแล้วนะ ทั้งต้นทั้งดอก รวมๆแล้วก็500,000 กว่าบาทละ ถ้าไม่มีเงินมาคืนให้ฉัน ก็อย่างอื่นมาแลกสิ
เออออน แล้วนี่แกจะกลับยังไง
อ๋อ ฉันเรียกแก๊ปน่ะ แล้วแกอะ
ฉันก็จะนั่งรถสองแถวเหมือนเดิมน่ะเพราะว่าบ้านฉันไม่ได้ไกลจากตรงนี้ ไป
ไป
เฮ้ยออน นั่นมันอันนี่ เขาคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
เออนั่นสิแก แต่ดูท่าแล้วน่าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่เลยอะ เราเข้าไปดูกันหน่อยเถอะ
ไป
จับตัวมันไป
ครับนาย
ไปนะอย่าจับฉันนะ
เฮ้ย มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่มึงจะทำอะไรเนี่ย
หลง ช่วยฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะแก ไม่ต้องกลัวนะ พวกเรามาช่วยแล้ว
ไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องของเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้เขากำลังเคลียร์กันอยู่
ลูกหนี้ หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่า อีหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนี้ฉันไง
เป็นหนี้ จริงเหรออัน ก็ไหนแกบอกว่าแกรวยไง แล้วแกไปเป็นหนี้เขาได้ยังไงอะ
ที่อีหนึ่งเนี่ยมันรวยอ่ะก็เพราะว่าเงินที่มันกู้ฉันมาทั้งนั้นแหละ แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้า สร้อยคอที่มันใส่อยู่เนี่ย เป็นของปลอมทั้งนั้นแหละ ได้ข่าวมาว่าซื้อมาจากตลาดนัด ไม่มีชิ้นไหนหรอกที่มันจริง
โหเจ๊ หุบปากซะเฮียนะ
ทำไม โดนฉันแฉแค่เนี้ยทำมาเป็นรับไม่ได้หรอ เมื่อไหร่จะคืนเงินสักทีอ่ะ
แล้วเขาเป็นหนี้คุณอยู่เท่าไหร่ครับ
ไม่เยอะหรอก เบาๆจ้ะ ก็แค่500,000 บาทเท่านั้นเอง
500,000เหรอครับ เดี๋ยวผมใช้หนี้แทนเขาเอง
อะไรนะหลง แกจะใช้หนี้แทนฉันเหรอ เป็นไปไม่ได้
อ่ะ นี่เป็นเงินสด500,000 บาท คุณลองนับดู
ครบ ขอบใจมากนะจ๊ะ ไปกลับ
นี่หลง ทำไมแกถึงพกเงินสดเยอะขนาดนี้ล่ะ
ทำไม แกถึงได้
ทำไมถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ ทั้งที่ฉันแต่งตัวจน แล้วก็ดูกระจอก อัน ก็เพราะว่าฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอวดใครไง ฉันเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง เป็นบริษัทส่งออกผลไม้ และฉันก็มีเงิน ฉันไม่ใช่คนจนๆแบบที่เธอคิดหรอกนะ
โอ้โห แกรวยขนาดนี้เลยเหรอ ฉันไม่น่าไปดูถูกแกเลย ฉันขอโทษนะหลง
นี่แหละนะ คนรวยอ่ะเขามักจะไม่อวด แต่คนอวดอ่ะมักจะไม่รวย
ออน หลง ฉันขอโทษพวกแกสองคนอีกครั้งนะ ต่อไป ฉันจะไม่มองคนที่ภายนอกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ต่อไป แกก็ควรเปลี่ยนนิสัยได้แล้วนะ